ตอนนี้อยู่ที่หนองคายค่ะ เก็บภาพเลยนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ ห้าโมงครึ่งใช่ไหมคะ โอ้โห นั่งอยู่ในรถตั้งนานอ่ะ แล้วก็เลือกอยู่ระหว่างหมวกกับแว่นจะเอาอะไร เลือกหมวกดีกว่า <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อีกมือหนึ่งถือกล้องอยู่ สุดยอดเลยทำช่องอ่ะ คนเดียวอ่ะ ถ่ายเองตัดต่อเอง ถือกล้องเอง ซ้ายขวา <laughs> ริมแม่น้ำโขงค่ะ อันนี้เดือน เดือนมีนา เดือนมีนา สองพันยี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะทุกคน ทุกครั้งที่มาจะชอบมาเก็บบันทึกภาพไว้อะ แล้วก็มาอัปเดตเลย เฮ้ย แต่ลมเย็นดีนะคะทุกคน เหมือนเดิมค่ะ อยู่บนถนน ถนนริมโขงค่ะ ดูสังเกตลำแม่น้ำโขงนะ แห้งมากเลยทุกคน นี่เป็นภาพแรกที่เห็นนะ ตั้งแต่เด็กจนโต ไม่ ไม่รู้สิ คือถ้าเป็นณจุดเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยอยู่ตรงโซนแถวใกล้ๆพระธาตุ เขาเรียกว่าพระธาตุอะ วัดธาตุอะ แถวโซนๆเนี้ย อืม แป๊บนึงนะคะ ขอตอนนี้สักสามห้านาที เนี่ย คือเป็นเกาะกลางแล้วค่ะ แล้วมันแห้งมากเลย แล้วทางนู้นนะ เป็นพระธาตุ พระธาตุกลางน้ำที่คนจะต้องนั่งเรือออกไปค่ะ แต่ว่าแม่งทีเคยไปละ เมื่อประมาณ เมื่อประมาณกี่ สองปีไหม สองหรือสามปีนี่แหละค่ะ น้องทีอยู่เล่นกับน้องหยกค่ะ ขณะที่อัดคลิปไปแล้วก็มีไลฟ์สดไป <laughs> พระธาตุกลางน้ำทางนู้นค่ะ ที่เห็น เห็นไหมสังเกตดูที่เป็น ที่เป็นตรงกลางอะค่ะ ตรงนั้นแหละ เนี่ย ก็จะมาเก็บไว้วันนี้วันที่ สิบเก้าหรอ หรือยี่สิบอะ เนี่ยค่ะ เฮ้ย แต่พอถ่ายออกมาก็มันก็กำลังดีนะ ตอนนี้พูดถึงนี่ ห้า สรุปแล้วคือห้าโมงขึ้นไปค่ะ กำลังดี ไม่ต้องมาเก็บภาพไป เฟี้ยวไหมอ่ะ สองกล้องพร้อมกันเลยอ่ะ มือหนึ่งอัดคลิป มือหนึ่งกดไลฟ์ ไลฟ์สด มันก็จะเป็นแนวยาว นี่มีลมเบาๆ แต่จะบอกว่าทางนู้นอะ ทางนู้นที่มองสุด สุดลูกหูลูกตาน่ะ ที่เป็น เป็นคล้ายๆเจดีย์ขึ้นนะคะทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าพระธาตุละหนอง ทางนู้นแม่อยากจะชี้จริงแต่ว่าชี้ได้ <laughs> มือเดียว เฮ้ยแต่ปีนี้แปลกมาก ตั้งแต่เด็กจนโตไม่เคย ไม่เคยเห็นเกาะทรายกลาง กลางลำน้ำอ่ะ จริงๆแล้วมันต้องไปอยู่อีกโซนหนึ่งนะ อ้าว เอาละ เสียงมาละ ไม่น่ารอด คลิปมาได้ แต่ไลฟ์สดไม่น่ารอด เดี๋ยวคุณแม่ต้องขึ้นรถละ เนี่ยค่ะ ไม่ได้มานานมาก สวัสดีค่ะ แล้ว ก่อนหน้านี้ถ่ายบรรยากาศไปให้วันนี้ก็มาที่ริมน้ำโขงเหมือนเดิมค่ะทุกคน วันนี้วันที่ ยี่สิบ มีนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ คุณแม่มาที่ริมโขง เก็บบรรยากาศมาฝากทุกคน เห็นไหม สังเกตได้ว่า เป็นเกาะทราย แห้งอ่ะ เกาะทรายอยู่กลางลำน้ำโขง พิกัดจะอยู่ประมาณใกล้วัด วัดอะไรอ่ะ อันนี้อยู่บนถนนริมโขง ใกล้ๆวัดธาตุอะค่ะ ข้างหลัง ข้างหลังจะเป็นพระธาตุ พระธาตุล่าหนองอะค่ะ เหมือนเดิม แล้วก็ตรงเนี้ย ใช่ไหม เห็นไหม ตรงเนี้ยค่ะ ตรงที่ปีก ปีกหมวกคุณแม่เนี่ยค่ะ อ่า พระธาตุที่คนต้องนั่งเรือออกไปห่มผ้าไปไหว้นี่ค่ะ แล้วแต่ถ้ามีโอกาสก็เข้ามาเที่ยวที่หนองคายกันนะ หนองคาย City in Thailand กันนะคะทุกคน ประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศลาวอยู่ด้านฝั่งข้างหลังนะคะ สวัสดีเพื่อนบ้านสบายดี สบายดีประเทศลาวเพื่อนบ้านน่ารักเสมอค่ะ ไทยกับลาวเป็นเพื่อนน่ารักกันมากค่ะทุกคน แล้ว ไปค่ะ คลิปนี้ไว้เจอกันแค่นี้นะ อย่าลืมเจอกันคลิปหน้านะคะ ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้กับช่อง Theedanesan ด้วยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อู้แสง ลำน้ำค่ะทุกคน ดูแสง ดูแสง เห็นไหม จริงๆแล้วต้องอยู่พระอาทิตย์ตกดินนะ แต่ว่าเราไม่ได้อยู่พระอาทิตย์ตกดิน no แล้วเจอกันนะคะ